ค่ะเปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยเปิดกระโดดแล้วก็ขยับ high ขึ้นไปได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ามองลงมาในกราฟราย หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นการอ่อนตัวลงในช่วง ครึ่งช่วงบ่ายนะคะ กราฟก็เริ่มจะมีความเป็น bearish อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขณะที่เครื่องมือ เครื่องมือในกราฟราย หกสิบ นาทีก็ส่งสัญญาณขายออกมาในช่วงท้ายของวันพอดีนะคะ จะเห็นว่าภาพรวมเนี่ยคะถึงแม้ว่าจะทรงตัวในกรอบ sideway up ขึ้นมาได้นะคะ แต่ก็ยังมีแนวโน้มว่าวันนี้เนี่ยจะปรับลงมาที่กรอบ ซึ่งเป็นแนวรับกรอบล่างนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหกสองสี่ กับ หนึ่งหกหนึ่งแปด นะคะ ก็แนะนำว่าให้รอให้ตลาดปรับตัวลงมาก่อนนะคะ ค่อยเข้าเก็งกำไรเพื่อขึ้นขายตามกรอบ sideway up ต่อไปนะคะ แนวต้านก็จะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งหกสามห้า กับ หนึ่งหกสามแปด Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว Tipco นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยไหลลงมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็น downtrend แต่ว่ามีโอกาสที่จะกลับสู่การฟื้นตัวนะคะ เพราะว่า แท่งเทียนเนี่ยกลับมาเป็น bullish ได้เป็นวันแรกนะคะ ในรอบ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็มี volume support ด้วยนะคะ ตัวของเครื่องมือเนี่ย Modified Stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อขึ้นมาในเขต oversold นะคะ แนวรับของ Tipco จะอยู่ที่ สิบสาม นะคะ ต้าน สิบสี่ สี่สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ cut loss ที่ สิบสองบาทแปดสิบ ถัดมาเป็น พี เอส นะคะพฤกษาเนี่ยตัวนี้เดินหน้าขึ้นต่อเนื่องนะคะ สองวันติดกันแล้ว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่การที่พักตัวที่ผ่านมาไม่ได้ทำ new low นะคะ ขณะที่เครื่องมือเนี่ยก็กลับมาให้ค่าบวกได้นะคะ แนวโน้มฟื้นตัวต่อไป แนวรับของพฤกษาจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ห้าสิบ นะคะ แนวต้านแรกแนวต้านแรก สามสิบเจ็ด สามสิบบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ถัดไป สามสิบสอง แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบแปด ตัวสุดท้ายจะเป็น เอส วี โอ เอ นะคะ ตัวนี้ราคา ดีดตัวขึ้นมาจาก อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ พร้อมด้วยสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้น แล้วก็volume ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็แนวโน้มเดินหน้าต่อไปนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบสี่ นะคะ ต้าน สองเจ็ดสี่ กับ สองแปดหก แล้วก็ cut loss ที่ สองบาทห้าสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิค